มาถึงร้านพี่รงค์แล้วนะครับอาทิตย์นี้ก็เริ่มจากด้านหน้าแล้วกันเนาะ ตัวละ150ปลาหมดแล้ว อันนี้500ลูก F ดู350นี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้950บาทนะครับ ก็ดูจากหุ่นแล้วเป็นกำฟ้านะฮะน่าจะเป็น F2 เป็นกำฟ้าแดงด้วยนะฮะ950บาท เดี๋ยวไปชมข้างในกันดีกว่า800ปลาไม่อยู่แล้วข้างล่างติดจอง เดี๋ยวขอดูตัวจองหน่อยนะฮะ อ๋อเป็นปลาลอกนะครับ GB ลอกเคลียร์หมดแล้ว หัวใหญ่มากเลย แต่ติดจองแล้วนะ จองไปหมดแล้วด้วย ตัวนี้ปิดไฟ950โอ้สวยอยู่นะ ส่วนด้านล่างตัวละ400บาทนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นลูก F3 F4 อ่ะหรือเราจะเรียก flowerhorn ตาขาวก็ได้นะฮะ400บาท ส่วนด้านนี้ 1,200 บาททรงปลาเหมือน F1 เลยอ่ะ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น F1 อยู่นะฮะ 1,200 ตัวนี้ ด้านหลังออกเหลืองส้มด้วยนะฮะเป็นแดงเหลืองนะครับแดงเหลืองออกส้มเลย สวยอยู่นะครับตัวนี้ คิดว่าน่าจะเดินไซส์ใหญ่นะดูลักษณะปลาแล้วคล้ายๆกำฟ้าที่ ยิ่งโตยิ่งสวยอ่ะโดยประมาณนะฮะ ด้านล่าง850บาท นี่นะครับราคา850บาท ถัดมา น่าจะเพิ่งมาลงนะฮะ ยังไม่ได้เขียนราคาไว้เลย แต่ดูทรงนี้เป็นลูก F นะครับเป็นกำฟ้าเนาะ ตัวนี้เหมือนกำฟ้ามากกว่า ด้านบนเนื้อ two-tone นะครับ หุ่นกับลักษณะปลาเป็น flowerhorn ไปแล้วนะครับแต่เนื้อกำฟาอยู่นะ800 บาท flowerhorn แดงเหลืองแล้วกัน ตัวข้างๆกันเป็น flowerhorn ตาขาวครับ300เอง ด้านล่างเขียนไว้ว่า500นะครับ ตัวแรกไม่อยู่แล้วตัว2สวยอยู่นะตัว2 500 บาท ลักษณะเหมือนปลาจะ สวยไซส์โตเหมือนกันนะครับ ถัดมากำฟ้าตู้นี้ ไม่มีราคานะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ฝากร้านหน่อยนะขายให้ด้วย
<laughs> อ๋อได้ครับอันนี้เท่าไหร่พี่ราคา
ข้าว นั่นแหละครับ ตัวละ
800คู่นี้ตัวละ800นะครับ อันนี้ออกกำฟ้าหน่อยนะครับทรงสี่เหลี่ยมเลย
เดี๋ยวมาเอาเดินดูอะไรก่อน
ด้านข้างเป็นแดงเหลือง ลักษณะคล้ายตัวเมื่อกี้ลักษณะคล้ายตัว800อ๋อราคาเดียวกันใช่ น่าจะเป็นคอกเดียวกันนะครับตัวบนดูใหญ่กว่าหน่อยน่าจะขึ้นฟอร์มก่อน ตัวนี้ไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับแต่ลักษณะคล้ายกันมาก เป็นแดงเหลืองนะครับรูปทรงเป็น flowerhorn ชุดนี้สวยนะครับคอกเดียวกันใช้ได้เลย ส่วนด้านบนถ้าใครชอบกำฟ้าแดงๆนี่1,200นะฮะ ข้างๆกันจะเป็นกำฟ้ามุกนะฮะ ส่วนด้านล่าง650 650นี้น่าจะเป็น F2 นะครับ ก็ตัวกลางใช้ได้อยู่เนาะ ตัวกลางแดงดีมุกข้ามหัว ส่วนด้านนี้900กำฟ้าตาขาวนะครับหัวโย้เลยอ่ะหัวใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นแดงเหลืองนะครับกำฟ้าเช่นกัน ต่อมาด้านบนโอ้900เนื้อสวยนะ ตัวนี้ออกกำฟ้าชัดเจนเลยสวยเลยนะตัวนี้ คู่นี้900นะครับต่อมาจะเป็นตู้กลาง ตัวนี้น่าจะยังไม่ขึ้นนะหัวยุบนะครับเพิ่งมานะครับ โอ้ทั้งคู่เลยตัวนี้กลัวเลย ปลาเพิ่งมาลงแน่เลย แล้วก็ด้านล่าง350โอ้โหหัวเบอเริ่มเลย350ตาขาวด้วยโอ้ตาขาวทั้งเซตเลยนะครับ300 400 350เลยพวกนี้ ตาขาวทั้งเซตเลย อ้าวตัวนี้ยังอยู่นี่ ต่อมาเป็นแถวกลางนะครับน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้ววันนี้ อ๋อตัวนี้เป็นปลาลอกมีมุกนะครับ GB ลอกมุกดีอยู่นะ แต่อาจจะต้องรอหัวนะครับตัวนี้ ด้านล่างเหรอ เหมือนปลาจะขายไปเยอะแล้วนะฮะ อ๋อมีตัวบน800ตัวนี้800นะครับ วันนี้ก็มี F1 ให้ชมหลายตัวนะครับนี่นะฮะ F1 นะฮะมี1ตัว แล้วก็ตัวแดงนะฮะ2ตัว3ตัวนะครับเมื่อกี้สอบถามแล้วเป็น F1 ชัดเจนแล้วนะฮะ หน้าหวานๆเลยตัวเนี้ยน่าเล่นนะแดงดีนะฮะตัวนี้ ผมว่าน่าจะยิ่งโตยิ่งสวยนะครับโดยส่วนใหญ่ F1 จะเป็นอย่างนั้นนะครับดูแววตัวไหนน่าจะมีอนาคตก็เลี้ยงขุนรอไซส์หน่อย ส่วนถ้าเป็น F3 หรือ F4 ก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ แต่หุ่นเป็น flowerhorn นะฮะหุ่น flowerhorn ไปแล้วเนาะ อ๋อนี่ F1 อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปปลาหมอสีร้านพี่รงค์นะฮะยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ